นะครับผมเมื่อยมากครับตอนนี้ นี่ครับเรามาดูกันเขาทำอะไรกันอยู่นะครับนี่ครับ พี ที ที นะครับปตทนะครับโทษนะครับ นี่ครับ โอ้ยจะจามครับผมนี่นักแข่ง Formula One นะครับ มันมากครับนี่ครับ เอาเฮ้ยหาทางออกไม่เจอแล้วนะครับ <laughs> ติดกลับครับถอยหลังหน่อยครับพี่ เอาเลยจัดไป สามจอนี่มันเลยทีเดียวนะครับป้าโอ้โหมันแรงจริงครับ วิ่งบนหินครับปวดโอ้โหเฮ้ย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 ดิฟด้วยเหรอโอ้โหสุดยอดครับ พี่ครับสนามไปทางไหนไปถูกไหมเนี่ย เอาวิ่งเข้าป่าอีกแล้วครับผมเอาแหกโค้งครับทะลุหญ้าครับใจเย็นครับ โอ้ยแรงมากเลยเนาะ โอ้ยโคตรแรงอ่ะ อยากขับเหมือนกันนะครับน่าสนุกครับ ดิฟเทโค้งโอ้โหนี่ทะลุปุ๊บโอ้โหมันมากครับ โอ้ยรถเอียงด้วยนะสั่นด้วยนะของจริงนะครับ เรามาถึง Harley Davidson นะผมก่อนจะไป Davidson เราไป Triumph ก่อนนะครับผม บูธ Triumph นะครับผมนี่ครับ ผ่านมาดูบูธ บูธ Triumph นะครับผมแล้วก็พามาดูนี่หกแสนหนึ่งนะครับ อันนี้ครับเหมือนข้างหน้ามันคล้าย S พันเลยเนาะ สี่แสนแปดครับ Street Triple อาร์ เอ็กซ์ ครับผมแล้วก็นี่เป็น Tiger แปดร้อย เอ็กซ์ อาร์ เอ็กซ์ ห้าแสนสี่หมื่นห้าพัน นะครับผมแล้วก็ Tiger แปดร้อย เอ็กซ์ ซี เอ หกแสนสามหมื่นห้าพัน ครับสวยครับ Triumph นี่ก็จะเป็นอีกยี่ห้อหนึ่งสวยเหมือนกันครับแล้วก็มาดูของขายของแต่งของ Triumph หน่อยครับเสื้อเขียวมะนาวอีกแล้วสีโปรดเลยนะครับ เฮ้ยถุงนี่ครับเจ๋งว่ะ กันน้ำด้วยนะโอ้ยเจ๋งมากเป้แต่บางไปหน่อยนะครับเสื้อพันสองครับไป พาเข้าไปชมนะครับระวังชนรถมันตรงนี้ครับ Triumph นะครับ โอ้นี่ สวยมากครับคันนี้ Truton R นะครับผมนี่ครับ สวยครับอ่านผมก็อ่านไม่ถูกผิดผิดถูกถูกขออภัยนะครับ นี่ครับ ไปครับผมแล้วก็ ชุดหกแสนหนึ่งนะครับราคา นี่ครับเป็นรถแนวคลาสสิกนะครับ อนาคตอาจจะได้ขี่ตอนแก่อะไรเงี้ย หมดแล้วมั้งครับ แล้วก็กลับมา Harley Davidson ครับ ไปวันนี้ผมไปครบทุกบูธครับถ่ายคลิปทุกช็อตครับนี่ครับพาชมรถ Harley Davidson นะครับผม โอ้ยท่อแม่งจ้าบอะ นะครับไหนนี่ไงครับคันนี้ครับ โอ้โห ตัวนี้ครับแจ่มครับ กากเพชร โหดมากครับ ฮาร์เลย์นี่คือท่อเกินเก้าสิบห้าเดซิเบลแต่ทำไมไม่โดนจับอะไร มันก็แปลกเลยนะ บ้านเรากฎหมายนี่มันยังไงก็ไม่รู้ รถเดิมๆนี่ครับ มันมันเตี้ยเหมือนกันนะเนี่ย ขึ้นเนินนี่กระแทกแน่นอนครับท่อคู่ครับ เจอท่อคู่ เอ็ม โฟร์ แล้วคันนี้นี่ กากเพชรได้แสบสันมากครับ Harley Davidson นะครับผมนี่ครับ เบิ้ลทีนี่ลูกร้องไห้เลยนะครับผมคันเนี้ย โอ้ยแต่ละคันดูดิ พอดีถ่ายแต่คลิปครับไม่มีเวลาคอมถ่ายรูปเลยนะครับ ไม่เป็นไรครับ นี่ครับ รอเลยครับผม อ่านี่ปตทนะครับ ใจก็อยากขับนะครับแต่ว่า ต้องรอคิวยุ่งยากพอสมควรครับ อ่าเข้ากล้องหน่อยครับ ไม่ไม่เข้ากล้องเลยนะครับสองร้อยทุกขนาดครับอะไรวะเนี่ย มาถึงบูธขายของ ของขายขายอะไรครีมเคิร์มนะครับอุปกรณ์แต่งรถแต่งรถนี่ครับ เหนื่อยมา เอาใจสาวกเวสป้านะครับเดี๋ยวขออัดเป็นคลิปถัดไปนะครับเวสป้าแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ